สวัสดีครับผมช่างพงครับ ครับวันนี้ก็มีชุด เบรก สำหรับรถตู้นะครับ มารีวิวหน่อยนะครับผม อ่าก็ชุดที่เห็นก็เป็น สาม ยู นะครับ สี่ พอร์ตนะครับจานสามร้อยสิบห้ามิลนะครับผม อ่าก็ใส่ในรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับผม ในชุดนี้ก็ประกอบด้วยนะครับตัวปั๊มนะครับ จานแล้วก็ขาต่อครับ น็อตยึดปั๊มน็อตอะไรให้ไปหมดนะครับผม อ่าส่วนส่วนตัวปั๊มนะครับก็จะถอดเช็คล้างให้หมดนะครับล้างลูกสูบ เช็คซีลน้ำมันเช็ค ยางกันฝุ่นให้นะครับผมถ้าขาดก็เปลี่ยนนะครับผมลูกสูบถ้ามีตามดมีตำหนิก็เปลี่ยนนะครับ อ่า มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับผมมาเริ่มที่ตัวปั๊มนะครับ ตัวปั๊มนะครับก็ในการทำนะครับในการทำมันก็ต้องมี เขาเรียกโมปาดฐานปั๊มนะครับก็คือปาดฐานตัวนี้ให้มัน เตี้ยลงนะครับผม เพื่อให้ มันมีพื้นที่ทำเกลียวสำหรับยึดตัวปั๊มตรงนี้นะครับ เนี่ยครับก็คือพื้นที่ตรงนี้มันจะตอนนี้มันจะหนาอยู่ประมาณ สิบ สี่สิบห้ามิลนะครับพื้นที่เกลียวทำเกลียวตรงนี้นะครับ ก็ซึ่งมันเพียงพอสำหรับการใช้งานสำหรับรถตู้นะครับผม ไม่มีปัญหานะครับเนี่ย อ่า อ่า อ่าปั๊มก็มีโมปาดฐานนะครับก็ประเด็นสำคัญก็คือในการปาดฐานก็คือต้องปาดให้มันได้ฉากกับไอ้ หน้าผ้าเบรกแค่นั้นเองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากถ้าปาดได้ฉากก็ปัญหามันจะไม่มีนะครับผม ตัวปั๊มไม่เอียง เสียงก็จะไม่มีนะครับผมเบรกก็จะปกตินะครับผม มาดูขาขาก็อย่างที่บอกนะครับจะเป็นงานเหล็กนะครับ เป็นงานเหล็กนะครับหนา สามสิบมิลก็มากัดให้ได้ระยะนะครับตาม ระยะของปั๊มที่กลางจานนะครับผมเนี่ย นะครับ สำหรับพื้นที่เกลียวนะครับเกลียวตรงนี้ก็อยู่ สิบสี่ สิบห้ามิลนะครับลงลึกไปนะครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการใช้งานรถตู้นะครับ อันนี้ก็เป็น เกลียว เอ็ม สิบสอง ใช้น็อตเดิมที่ ยึดขาเบรกรถตู้ได้เลยนะครับผมเกลียวเดียวกันนะครับเนี่ย นะครับผม ขาไปแล้วนะครับ ขาก็มาจานทีนี้ จานก็จะโมนะครับ ขวานเบ้ากลางให้เลยครับผม แล้วก็เจาะหกรู อ่าเพื่อยึดตำแหน่งเดิมนะครับผม อ่าเจียปรับหน้าให้นะครับผมนะครับ อ่าโมเจียปรับหน้าให้ จานก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ทั้งเซตนี้นี้นะครับ ก็เป็นงานดิบแบบนี้ก็ขายอยู่ แปดพัน นะครับ ก็ติดตั้งก็เพิ่มอีก พันหนึ่งนะครับผม หรือให้ส่งให้ก็ บวกค่าส่งอีกห้าร้อยนะครับผม อ่า มันราคานี้มันก็จะได้เป็นผ้าเบรกติดปั๊มมานะครับ ผ้าเบรกติดปั๊มมาสภาพมันก็พอใช้ได้นะครับผม ถ้าอยากได้ผ้าใหม่ก็เพิ่มตังอีกพันห้านะก็ได้ผ้าใหม่ไปนะครับ โอเคครับผมใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับผม รถตู้นะครับ รถตู้